สวัสดีค่ะหนิง Karmic Kensho ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 24 ถึง 30 สิงหาคมค่ะ สัปดาห์นี้ชาวกรกฎนะคะจะมีบุคลิกที่เคร่งขรึมนะคะ บางคนก็จะดูจุกจิกนะคะ ดูรอบคอบ ดูระมัดระวังในการวางตัวนะคะ ทำให้บรรยากาศในการทำงานต่างๆ อาจจะมีความจริงจัง แล้วก็มีความซีเรียสมากขึ้นนะคะใครที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องก็จะมีความเกรงอกเกรงใจชาวกรกฎเป็นพิเศษนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวกรกฎมีความรู้สึกจริงจังในการทำงานในการวางแผนชีวิตตัวเองนะคะ จากที่เคย พักผ่อนหรือว่าไม่ได้ตั้งอกตั้งใจมากสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เหมาะที่ชาวกรกฎจะลุยลงมือทำ คุณจะมีความอดทนนะคะ หนักเอาเบาสู้หยิบจับอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ คุณเองก็จะมีความคิดที่รอบคอบมากขึ้นนะคะ บางคนจะมีผู้ใหญ่เพศชายให้การสนับสนุนหรือว่าคอย support เป็นบุคลิกของคนที่จะอุปถัมภ์ชาวกรกฎได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นเพศชายที่มีอายุนะคะ บางคนอาจจะผิวขาว มีอายุเหล่านี้นะคะ ก็เป็นบุคลิกที่จะช่วยเสริมให้กับชาวกรกฎในสัปดาห์นี้นะคะ บางคนจะมีเรื่องของการเดินทาง อย่างด่วนๆนะคะ ในเรื่องของการทำงาน หรือว่ามีเรื่องให้ตัดสินใจด่วน ซึ่งชาวกรกฎจะใช้เหตุผลนะคะ ใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจได้ดีนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากนะคะ ในเรื่องของความรักท่านที่ยังโสด อาจจะพบรักที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่มีความโรแมนติกมากเท่าไหร่ คนที่เราชอบอาจจะดูแข็งๆ แต่ว่าเป็นคนที่มุมานะเอาการเอางาน แบบนี้จะถูกโฉลกมากนะคะ สำหรับชาวกรกฎ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ อาจจะต้องพยายามอ่อนเข้าหากันนะคะ มีความหวานให้กันนิดนึงนะคะ หรือบางคู่ไม่เน้นหวานแต่เน้นเหตุเน้นผล แล้วก็เน้นการวางแผนครอบครัวอย่างมั่นคงมากกว่า เป็นสัปดาห์ที่ดีที่จะเริ่มความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งแล้วก็พัฒนามากขึ้นด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ